สวัสดีครับ สหายมิตรรัก แฟนรถไฟ ทุกๆท่าน ทุกๆกลุ่ม ทางเพจ ทางเฟซ ก็มาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่ง กับบุญโชค มานะศิริ คลิปเก่าเล่าใหม่ วันนี้ก็จะมานำคอนเทนต์คลิปเก่าๆ เล่าเรื่องในอดีต บรรยาย ให้กับสหายมิตรรักแฟนรถไฟ ได้รับชมและรับฟัง คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เด่นชัย กับขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สอง ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ป่า เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีเส้นทางรถไฟ จะเป็นป่าดงดิบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เข้าไปชมคลิป รับชมและรับฟังได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ถึงแม้คลิปจะเก่า คนดูไม่เยอะ แต่ด้วยใจรัก ก็จะมานำเสนอ เอามาให้แฟนรถไฟได้ชมกัน ฝากสเตชันคนบ้ารถไฟ เอาไว้อ้อมอกอ้อมใจของสหาย ทุกท่านด้วยนะครับ ไปชมคลิปเข้าได้ มีหลากหลายมุมมอง ของรถไฟให้ชมครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปชมคลิป และบรรยายเกี่ยวกับอำเภอเด่นชัย มาให้สหายได้ชมได้ชมกันครับหม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพระรอ ซอแฮสีเมือง ลือเรื่อง แพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม เป็นคำขวัญของ จังหวัดแพร่ครับ เด่นชัย เป็นอำเภอหนึ่ง ที่อยู่ในจังหวัดแพร่ ผมคิดว่า เป็นอำเภอใหญ่ แน่นอนละครับ อนาคตข้างหน้า ก็จะเป็น สถานี ชุมทางเด่นชัย เพราะว่าอีกไม่นาน ก็จะมีการเปิดเส้นทาง รถไฟสายใหม่ และจะเป็น เส้นทางรางคู่ ระหว่าง ลพบุรี มาถึงเขตเด่นชัย และจากเด่นชัย ไปเชียงรายเชียงของครับ เด่นชัย ในอดีต สมัยนั้น เส้นทางรถไฟยังไม่มี เพราะว่าเป็นป่าดงดิบ ส่วนมากก็จะเป็น ป่าสัก เยอะมากในสมัยนั้น มีสิ่งสาราสัตว์ก็มากมาย เพราะมา เพราะในสมัยนั้น ผู้คนบ้านเรือน ก็ยังไม่เยอะ เท่ายุคปัจจุบันนี้ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม และพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในสมัยนั้นก็มีการสำรวจ เส้นทาง เพื่อจะ ทำทางรถไฟ ไปถึงเชียงใหม่ นี่ก็เป็นบรรยากาศของขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สอง ต่อจากคลิปที่แล้ว เรายังมีอีกเยอะครับ เกี่ยวกับขบวน รถเร็วที่หนึ่งศูนย์สอง ทีนี้เรามาว่ากันเกี่ยวกับเด่นชัย อำเภอเด่นชัย ตั้งอยู่ในจังหวัดแพร่ เนื้อที่ ก็ เยอะพอสมควรครับ รู้สึกจะมีแปดอำเภอ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นอำเภอเด่นชัย ผมก็ไม่แน่ใจว่า อำเภอเด่นชัย เป็นอำเภอที่เท่าไหร่ ในจังหวัดแพร่ แหล่งท่องเที่ยวก็มีมากมาย สถานีรถไฟในตำนาน เอาไว้วันหลังผมก็จะเล่าให้ฟัง เพราะการสำรวจเส้นทางรถไฟ ในสมัยนั้น ก็ยากลำบากพอควร ผมหยิบยกข้อมูลมาจากหนังสือเล่มหนึ่ง แล้วก็ฟังคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟัง ในอดีต เด่นชัยลำบากมากครับ ในการคมนาคม ก็ต้องล่องเรือ เพราะในสมัยนั้น จะเข้ากรุงเทพที ก็แย่ครับ จะเดินทางไปไหน ก็ทุลักทุเลลำบาก ตอนที่สำรวจเส้นทางรถไฟผ่านเด่นชัย ถ้าใคร เคยนั่งรถไฟสายเหนือ เมื่อมาถึงเด่นชัย ก็จะเห็นเป็นป่า ภูเขา ภูผา ตั้งเรียงราย กันเหมือนเป็นเขต กำแพง ภูเขาก็ลูกใหญ่ๆไม่ใช่ลูกน้อยๆผมก็เล่าประวัติย่อๆเอา ให้สหายมิตรรักแฟนรถไฟได้ฟัง หากข้อมูลผม ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ เมื่อได้ ทำทางรถไฟแล้วเนี่ย ในสมัยนั้น การรถไฟ ก็สัมปทานป่า ก็คือ ทางรถไฟ จะวิ่งจาก ลพบุรีมาถึงเขตลำปาง เพราะตอนนั้น อุโมงค์ สองสามอุโมงค์ ที่เขตเด่นชัย ก็เจาะทะลุ ไปแล้วครับ ก็เหลืออุโมงค์ขุนตาลที่ยังไม่ได้เจาะ จากกรุงเทพ สู่ดินแดนเมืองล้านนา เมืองรถม้า ของลำปาง ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สอง ก็ได้เข้าสู่สถานีเด่นชัย เอาไว้วันหลังผมจะเล่าเกี่ยวกับ สถานีเด่นชัย ให้มิตรรักแฟนรถไฟ ได้ฟังครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ สถานีเด่นชัยในอดีต แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกต่อไปข้างหน้า จะเป็นชุมทาง เด่นชัยในอนาคต เนื่องจากจะมีการสร้าง ทางรถไฟรางคู่ จากเด่นชัย ถึงเชียงใหม่ และเด่นชัยเชียงราย และเชียงขอมครับ ก็ตอนนี้ก็ขบวนรถเร็วก็ออกจากสถานีเด่นชัยแล้ว เรามาเข้าสู่ในเรื่องเกี่ยวกับป่าของเด่นชัย ในสมัยนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทย มีรถหัวรถจักรก็คือ อ่าหัวรถจักร ที่ว่าวิ่งด้วยไม้ฟืน มีคนเล่าให้ผมฟังว่า ปีพศสองพันห้าร้อย ขออภัยครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ช่วงนั้นการรถไฟก็ได้สัมปทานป่า ตั้งแต่ลำปางมาถึงจนถึงเด่นชัย เพราะว่ารถไฟเนี่ยก็ต้องใช้ไม้ฟืน เพื่อเป็นเชื้อเพลิง ไปถึงหม้อต้มเพื่อให้รถไฟได้วิ่งไปได้ ในสมัยนั้นรถไฟก็จะวิ่งกันไปเป็นทอดๆ ไม่ได้วิ่งรวดเดียวถึงปลายทาง จึงไม่แปลกเลยว่า รถไฟที่เราเห็นจอดอยู่ที่สถานีหน้าสถานีบ้าง ข้างๆสถานีบ้างที่เป็นหัวรถจักร ก็คือหัวรถจักรที่วิ่งตอนกันมาในสมัยนั้น ก็คือหัวรถจักรไอน้ำนี่แหละ เพื่อจะเอาไม้ฟืนนี่แหละ ไปสุ่มไฟสุ่มไฟเพื่อให้หม้อเดือด เมื่อหม้อเดือดแล้วก็รถไฟก็วิ่งได้ครับ นี่คือเรื่องเล่าในอดีต ผมก็ได้สืบถามข้อมูลจากคนเฒ่าคนแก่ ดังนั้น เมื่อสถานีรถไฟเด่นชัยเกิดขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลนี้จะผิดหรือถูก สถานีเด่นชัยเปิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หรือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ผมก็ไม่แน่ใจ หากเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มาครับ ก็เป็นการตัดไม้ทำลายป่าของการรถไฟที่สัมปทานไว้แล้ว เพื่อจะเอามาทำเป็นไม้หม่อนรางรถไฟบ้าง แล้วก็เป็นเชื้อเพลิงของการรถไฟบ้าง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ ที่รถไฟจะทำได้ครับ ต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง มาจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้า ก็ได้เปลี่ยนแปลงจาก รถ ที่ใส่ไม้ฟืน มาเป็นน้ำมันดีเซลครับ นี่คือ การเล่าขานของคนเฒ่าคนแก่ ในยุคนั้น ผมก็อ่านหนังสือบ้าง สืบถามจากคนเฒ่าคนแก่ ที่เขาอยู่ทางภาคเหนือบ้าง เพราะว่าตอนนั้นก็จะมีการจ้างตัดไม้ เอามาวางเรียงรายไว้ ข้างทางสถานี รถไฟบ้าง ข้างทางริมรางรถไฟบ้าง ก็เลย เอารถตู้ตอยอนี่แหละเอามาทุบไม้ในสมัยนั้นครับ ตอนนี้ เรื่องเล่าในอดีตผมก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ